281กำลังออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่ ขบวนรถดีเซลรางขบวนที่ 356 วันนี้เข้าจอดเทียบในชานชาลาที่ 6 สถานีกรุงเทพ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อย ชานชาลาที่ 5372 กำลังเข้ามา คุณปู่ GK 4017 วันนี้สับเปลี่ยน ปู่ทำริ้วขบวนนครสวรรค์แล้วก็ฉะเชิงเทรา หลังจากที่ทำ211 เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มีน้าค่ะเข้ามาทำ211กรุงเทพตะพานหินเป็นอันสตอมหมายเลข 4409 ยังพอมีเวลาค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายขบวนสินค้าก่อนในชานชาลาที่ 10 มาแล้วค่ะขบวนสินค้าที่ 986 จากสุไหงโกลก ตอนนี้กำลังเข้ามาในชานชาลาที่ 10 4420 อันสตอมค่ะทำขบวนเข้ามา 279 ค่ะ รถดีเซลราง บ้านคลองลึกกำลังเข้ามาในชานชาลาที่ 8
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถธรรมดาที่ 211 กรุงเทพปลายทางตะพานหิน เที่ยวกำหนดเวลา 12:55 น. มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 7 Attention please, passenger traveling by ordinary train train number 211 from Bangkok to บางซื่อ ดอนเมือง อยุธยา ลพบุรี and destination to ตะพานหิน Please board the train at platform number 7. Thank you.
279 นี้เป็นอะไรที่ฮอตจริงๆ บ่ายโมง 5 นาทีค่ะ จะออกจากกรุงเทพ เหลือเวลาราว 2 นาที ขบวน 211 ค่ะ จะออกจากสถานีกรุงเทพ ส่วน 279 นั้นก็ผู้โดยสารทยอยขึ้นตลอดเวลาเลย 211 ค่ะ กรุงเทพตะพานหิน เที่ยง 55 นาที จากสถานีกรุงเทพต้นทาง ปลายทางตะพานหิน ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วก็สนุกกับการใช้รถไฟแห่งประเทศไทย คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ